Guten Abend สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บาเซนฝนตกหนัก หิวก็หิว ทีนี้ลมแรงของไอ้ที่หมุน หมุนในกันสาดอะร่วงลงไป จะวิ่งไปเก็บ ฟ้าผ่า กลัว วิ่งกลับขึ้นมาอีกหิวก็หิว มาค่ะ กลัวจนน้ำสายแข็ง บาเซน บาเซนฝนตกหนัก ลมแรงมาก โอ้ยตื่นเต้น เสียงฟ้าผ่า ถือร่มวิ่งลงไปกลางทางแล้วจะไปเก็บ วิ่งกลับขึ้นมาอีกกลัว ฟ้าผ่าแรงมาก เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนค่อยลงไปเก็บ ไม่น่าวิ่งไปตั้งแต่แรกแล้ว รู้ๆอยู่เดี๋ยวฝนหายค่อยไปเก็บก็ได้ อืม วิ่งลงไปทั้งนั้นน่ะ ไปอยากขึ้นมาเนี่ย กลางร่มไปฟ้าก็ผ่า กลัวมาก ยังไม่หายตกใจเลย เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า ยังตกอยู่เลยเพื่อนๆฟัง หิวก็หิว มื้อเย็นค่ะ อืม ลมแรงมาก กระถางต้นไม้ มาตื่นเต้นเลยครับเพื่อนๆ ถือร่มวิ่งลงไป กลางฝน ฟ้าลงเปี้ยงเปี้ยง ยังลงอยู่เลย ไม่น่าวิ่งลงไปเลย ตกใจหมดเลยเพื่อนๆ แรงมาก ไม่เคยวิ่งกลางสายฝนแบบนี้มานานแล้ว เสียงท่ามกลางเสียงฟ้าผ่า ฟ้าร้อง แล้วตกหนักลมกระโชก วิ่งลงไปได้ไงกันเมื่อกี้นี้ ความเป็นห่วงของ ต้องวิ่งไปหลบร้านค้า เสียง เสียงฟ้าซาก็ รีบวิ่งกลับขึ้นมา ไม่กล้าวิ่งไปเก็บของ เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน เรื่องเรื่องกลัวหายที่หมุน กันสาด ของอพาร์ตเมนต์เขากลัวหายอะก็เลย ลงวิ่งลงไปเก็บ ตกใจมากเลย ฝันนี้ดีฟอร์มหมด โอ้ย อร่อยค่ะ เสียงรถหรอ เสียงรถบอกตำรวจไม่เสียงรถดับเพลิง แบบเสียงฝนตกแรงมาก เสียงรถดับเพลิงอะ นี่แม่แม่ ฟ้าลง อุ้ยเสียวเสียวเสียว ใจคอไม่ดีเลย วิ่งลงไปตะกี้นี้วิ่งไปได้ไงไม่รู้ แม่ตื่นเต้นเลยค่ะ ใจคอไม่ดีอะ โอ้ย จมูกต้นไม้จะกระยันล้มละเนระนาด เราไม่เห็นไงเราอยู่บนบ้านเราได้ยินแต่เสียง ลมเสียงฝนแล้วก็ไอ้นั่นมันร่วงลงไปก็เลย จะวิ่งลงไปเก็บนึกว่าไม่ไม่ไม่แรงมากที่ไหนได้โอ้ยโอเคค่ะเพื่อนๆ ค่ะไว้เจอกันค่ะ